สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสายลุงจะมารีวิวต้นไม้นะคะ ที่ซื้อมาจากออนไลน์อีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้เราซื้อต้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ ทุกคน เวลาเราไปเลือกนะคะ เราก็ เขาจะมีรูปให้เราเลือกนะคะ เราก็จิ้มรูปรูปที่เราอยากจะได้นะคะ วันนี้ก็สั่งมา สิบ ต้นนะคะ แต่บางต้นยังไม่รู้จักชื่อนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนชมกัน ส่วนใครที่รู้จักชื่อต้นไม้นะคะ ที่สายลุงนำมารีวิวก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราได้ต้นอะไรมาบ้าง แล้วหน้าตาสวยขนาดไหน วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว ต้นไม้ที่เราสั่งออนไลน์มานะคะ ทุกคน ต้นละยี่สิบบาท จะบอกก่อนเลยว่าทุกต้นยี่สิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละต้นกันเลยนะคะ ว่าต้นละยี่สิบบาท หน้าตาของต้นไม้ที่ เราได้ เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
ค่ะ เดี๋ยวส่วน พอสั่งมาทั้งหมดกี่ต้นคะเนี่ย
เออสิบต้น
อ๋อ สิบต้นทั้งหมด
สิบต้นสองร้อยมันก็จะได้ส่งฟรี
อ๋อ อันนี้ส่งฟรีไม่เสียค่าจัดส่งนะคะ ต้นละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง วันนี้เราออเดอร์มาทั้งหมดสิบต้นนะคะทุกคน สำหรับต้นแรก
จำไม่ได้ละชื่อ อะไรเทียนเทียนอะไรสักอย่างหนึ่ง จำ
อ่า ต้นแรกนะคะทุกคน ต้นนี้ชื่อว่าต้นอะไรพ่อ
จำไม่ได้อะ <laughs> เทียนอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ต้นเทียน
เทียนอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว นี่ก็จำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวเราไปเสิร์ชใน Google มาบอกเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่
อ่า ต้นที่สองที่เราได้มานี่คือต้น
นี่ก็จำต้นไม่ได้ แต่เห็นใบมันสวยดี
อืม แต่ลายมันสวยดีเนาะ
ใบมันสวยดี อันนี้ก็เป็น เป็นอะโกลนิมา
อืม อะโกลนิมา
อะโกลนิมามีสองต้น
ว้าว อันนี้เป็นจะเป็นลายแบบ พื้นสีชมพู ลายเขียว ลวดลายสวยจังเลยเนาะ อันนี้ มีใบไม้ ใบเขาสวยนะ ดูสิ สีสันสวยงามมากเลยอันนี้ เป็นใบสีชมพูเนาะ โอ้โห
โกลนิมาจะมีสองต้น อันนี้จะเป็นใบ
ส่วนอันนี้จะเป็นพื้นสีเขียว
อ่าแต่เป็นประกายสีชมพู
เออประกายสีชมพู สลับกันสองต้นนี้ นี่ พื้นเขียวนะคะ ลายชมพูกับพื้นชมพูลายเขียวนะคะทุกคน สวยจังเลยอันนี้สองต้นนะคะอะโกนิมา
ธรรม ธรรมชาติสรรสร้าง
เหมือนแบบเราเอาผู้กันจุ่มสีแล้วมาสะบัดใส่ใบมันนะเนาะ
แต่จำชื่อมันยังไม่ได้เดี๋ยวต้องต้องไปดูเอาว่าชื่ออะไร
น่ารักดี สวยจังเลย นี่อันนี้ก็สวย ยี่สิบบาทเองนะทุกคน อันนี้
ใช่
ช้อนทองไหม
มันคล้ายๆกันน่ะแต่ว่าไม่แน่ใจ
สวยจังเลยอันนี้ ยี่สิบบาทค่ะทุกคน ใครรู้จักก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ
จะเป็นต้นไม้ที่ที่บ้านว่า
เพราะว่าตอนที่เราสั่งอะค่ะทุกคนเราจิ้มจากรูปภาพที่เราเห็นเราชอบอันไหนเราก็จิ้มรูปภาพเลยนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทักถามว่าชื่ออะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะคะ เราเห็นลักษณะของใบมันสวยดีเป็นกลมๆแบบนี้เราก็เลยสั่ง
อาจจะเป็นต้นที่ที่บ้านยังไม่มี
เป็นต้นไม้ที่ที่บ้านของเราไม่มีเราก็เลยสั่งมาค่ะทุกคน
อืมอัน
นี่ต้นต่อไปอันนี้คือ
อันนี้ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเสน่ห์จันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นกวักไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยจังเลยอันนี้น่ารัก คล้ายๆกวักเนาะ
เดี๋ยวจะทิ้งชื่อไว้กันแล้วกัน
ครับ
ส่วนอันนี้อันนี้รู้
นี่ สิบต้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ต้นละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเนาะ
อันนี้โกศล
นี่ต้นนี้โกศล
โกศลแซ่ม้าหรือเปล่า
สวยจังเลย เป็นใบยาวๆแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ธรรมชาติสรรสร้าง
นี่ถ้าไปซื้อที่ร้านนี่ห้าสิบหกสิบนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าไซส์สูงขนาดนี้
ใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างสูงเลยเนี่ย ต้นสูงๆแบบนี้เลยค่ะ มีลายสีเหลืองๆน่ารักน่ารักนะคะ เป็นยาวๆเส้นๆแบบนี้
อืม
สวยจังเลยค่ะทุกคน อ่า ต้นถัดมาต้นนี้ก็คือ
อันนี้กระเทียมเถา
โว้ต้นกระเทียมเถา
กระเทียมเถาเป็นไม้เลื้อยที่มีดอกสีม่วง
อืม
มันจะเลื้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดอกสีม่วงเป็นเป็นเป็นช่อ
อืม อันนี้เราปลูกแบบมีโครง ให้มันเลื้อยตามโครงได้ไหม
ๆใช่ ปลูกได้
ต้นสูงอยู่นะ นี่ยี่สิบบาท
ต้นมันจะเลื้อยเห็นไหมไปซื้อที่ร้านเนี่ยห้าสิบหกสิบทั้งนั้นเลย
อืม เราไปดูที่ตลาดต้นไม้ต้นแค่นี้ห้าสิบบาททุกคน
กระเทียมเถาไว้
กระเทียมเถาค่ะ สวยมาก อันนี้ อู้ อันนี้สวยอะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น
ใบเขาสวยมากเลยเนาะ
เออเป็นเป็นแก้วสารพัดนึกหรือเปล่าไม่รู้
เพื่อนๆคนไหนทราบนะคะก็
แต่มันจะคล้ายๆกันเนี่ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
คอมเมนต์บอกชื่อต้นไม้ที่เราไม่รู้ใต้คลิปได้นะคะแต่ว่า
อืมเนี่ย ต้นเดิมเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
แก้วสารพัดนึก
อ๋อ มันคล้ายๆแก้วสารพัดนึกที่เรามีอยู่ที่บ้านของเราเนาะ แต่ว่าไม่ไม่มั่นใจเพราะว่าตรงใบมันเนี่ยอยากเยอะกว่า แก้วสารพัดแก้วสารพัดนึกมันจะเป็นใบตรงๆยาวๆลงมาไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันมีตัวผู้ตัวเมียไงอันนี้อาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้
อ๋อ เออ น่ารักดี
ใบมันจะหยักๆแต่ที่เรามีอ่ะมันใบมันเรียบ
ใบมันเรียบ อันนี้มันหยักๆเนาะ ใครพอจะรู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะ ยินดีรับฟังค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะ
อ่ะ ต้นสุดท้าย
ต้นสุดท้ายสวยมากอะไร
อันนี้บีโกเนีย
บีโกเนียค่ะทุกคน โอ้โห ใบเหมือนพลาสติกเลยค่ะทุกคน มีจุดๆตรงบริเวณใบด้วยเนี่ย สวยมากเลยค่ะทุกคน ยี่สิบบาทเองค่ะทุกคนเนี่ย โอ้โห น่ารักเนาะ ใบใต้ใบเขาจะเป็นนี่สีแดงๆแบบนี้เนาะ
อีโคเนียเดี๋ยวก็จะออกดอก
ข้างบนบนใบก็จะเป็นสีแบบ มันๆเลื่อมๆเขียวๆ ออกไปทางดำนะคะ ใต้ใบจะเป็นสีแดงแบบนี้เนาะ สวยค่ะ นี่ยี่สิบบาท โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคา กับการรอคอยในการจัดส่ง อันนี้กี่วันคะเนี่ยส่งกี่วัน
ส่งมาวันพฤหัส ศุกร์เสาร์
สั่งวันไหนคะ
สั่งไปวันอังคาร
อ๋อ สั่งวันอังคาร มาถึงวันพฤหัส แล้วก็เดินทางมาถึงบ้านเราวันนี้วันเสาร์
มาถึง
ก็ใช้เวลาก็อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ห้าวันพอดีในการจัดส่งนะคะ ไม่เสียค่าจัดส่งเพราะว่าเราสั่ง
เราสั่งครบสองร้อยบาท
ครบสองร้อยบาทขึ้นไปจัดส่งฟรีนะคะ ถึงบ้านนะคะ อย่างปลอดภัยสภาพก็ดีด้วยนะคะ แพ็กเกจอย่างดีใส่กล่องใหญ่มาเลยค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็
เดี๋ยวเราก็ต้องมาเปลี่ยนเปลี่ยนใส่กระถางเพราะว่าเขาเอากระถางออก
อ่า นี่เขามีห่อกระดาษมาอย่างดี
ห่อตุ้ม
ห่อตุ้มมามีอ่าเซฟนะคะ ตรงรากนะคะ แล้วก็มีถุงพลาสติกห่อหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งค่ะทุกคน ปลอดภัยนะคะ ไร้กังวลในการแบบฉีกขาดนะคะ เพราะว่ากล่องที่เขาใส่มาให้เราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ หนาเลยค่ะหนุนโยนไปแล้วค่ะตรงนู้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ เขาใส่มาในทรงยาวของกล่องนะตรงเนี้ย มาถึงเราก็ไม่มีอะไรบอบช้ำ ไม่มีหัก ใบไม่มีฉีกขาดเนาะ ทั้งหมดนี้สองร้อยบาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งต้นไม้ออนไลน์ แล้วก็ไม่มีเวลาไปดูที่ตลาดนะคะ ก็เดี๋ยวแนบลิงก์แบ่งปันกันไปนะคะ ทุกคน คลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับต้นไม้ที่สายรุ้งได้มารีวิวให้เพื่อนชมนะคะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ ใครที่มีความรู้เรื่องชื่อต้นไม้ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะรู้ว่าลุงสั่งต้นไม้ ทั้งหมดนี้ที่ร้านไหนเดี๋ยวลุงจะสั่ง ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้ติดตามนะคะ ซื้อมาได้ค่ะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาที่จะออกไปซื้อ ที่ร้านต้นไม้นะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้ เพราะว่าร้านนี้ค่อนข้างที่จะห่อ มาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ถึงมือเราในสภาพที่ดีด้วยนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ